แค่อยากให้ดูเฉยๆว่าฉันไม่ได้อู้งานนะ ยามลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก
ร้องเพลงทำไมนะ
<laughs> ร้องมันก็ไม่เสียหายหรอกมันไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกบีมไม่ได้ร้องเพราะขนาดนั้น
ทำอะไรนะ
กำลังบรรจุกาแฟอยู่จ้า กาแฟดริป แล้วเราก็มาใส่ในนี่นะคะ มันติดหรือยังเนาะ ติดแล้วติดแล้ว โอเคเยี่ยม เยี่ยม มันจะทำเป็น
กี่ซองน่ะ
5 ซองค่ะ เรามาเช็คดูก่อนนะว่าแบบมันติดไหมโอเคติดนะคะ เรียบร้อย เราตั้งใจทุกขั้นตอนนะคะ ได้มาแล้ว วางไว้ก่อน แล้วเราก็เอาถุงออกมา อาบน้ำนอนแล้วครูจ้าฝันดีค่ะพรุ่งนี้ตื่นเช้า เดี๋ยวครูก็นอนแล้วครูอาบน้ำเสร็จแล้ว ทำไมเธออาบน้ำช้าไปเล่นกีฬาเหรอ แล้วโอเลตาล็อกคี ให้เห็นว่าน้องกำลังถ่ายเนี่ย อุ๊ย เป๊ะพอดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ครับบอลกำลังรับชม สวัสดีนะคะ ใครชอบกินกาแฟบ้าง ใครเป็นคอกาแฟบ้างคะ พร้อมส่งนะจ๊ะ เอ้ยอะ ทักทายกันมาได้นะคะทุกคน สินค้าของเราพร้อมส่ง อันนี้มันเป็นถุงทรงเตี้ยนะทุกคน เป็นถุงทรงเตี้ย มันเป็นถุงตัวอย่างที่เขาให้บีม ลองใช้ แต่ว่าบีม เผลอไปใช้มันจริง ปองซาหรือยัง ปองซาเรียบร้อยแล้วจ้า ปองซาเรียบร้อยวันนี้ กินข้าวกับปลา แกะ ปลาย่าง เห็ด เรียกเห็ดอะไรอะเห็ดไข่ห่านแกงเห็ดไข่ห่าน แล้วก็ผักจิ้มน้ำพริกหนุ่มค่ะ